อันนี้อะไร แกเป็นใคร แกเป็นละมุด พันธุ์สาลี่ยักษ์ โอ้ยเมื่อยดิ พากันเป็นเนาะชาวสวนชาวไร่ชาวนา เมื่อยปะนี้ ซุ่มเจ้าบ่เมื่อยบ่ อืม มา คำคำคุณคูณอีกแล้วเด้อ พันธุ์สาลี่ยักษ์ จะยักษ์จริงหรือเปล่าครับ ยักษ์มาจากจังหวัดอะไรหรอกพันธุ์สาลี่ยักษ์ ก็พากันเรียก ลูกมันก็จะไม่ใช่ลูกเรียวๆนะครับเห็น คนขายบอก ละมุดพันธุ์สาลี่ยักษ์ลูกมันจะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆอวบๆลูกบ่นอะไร โอ้ย เดี๋ยว